คราวนี้มาอีกหนึ่งช่วงสำคัญนั่นก็คือช่วงชวนคิดชวนคุยกันบ้างบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้มันมักจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่มานำเสนอกันในแต่ละช่วงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของการบริหารงานบุคคล การเงินการคลังความปลอดภัยแล้วก็ยังมีการเชิญหน่วยงานต่างๆมาร่วมพูดคุยในรายการเพื่อเป็นการอัปเดตสถานการณ์ในปัจจุบันให้กับเพื่อนครูได้รับทราบกันด้วยนะคะคราวนี้มาลุ้นกันค่ะว่าสำหรับ Top Three ในช่วงนี้เป็นของใครกันบ้างนะคะโดยในลำดับที่สามค่ะที่มีท่านผู้ชมให้ความสนใจมากๆนะคะจะเป็นช่วงที่ท่านดรพัฒนาพัฒนาทวีดลรองเลขาธิการกปทและก็ท่านดรสุรินทร์มั่นประสงค์ค่ะครั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการค่ะมาพูดคุยกับเราในเรื่องราวของครูควรรู้ย้ายสอบคัดเลือกครูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งออกอากาศในครั้งที่สามประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมียอดรับชมมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งนะคะและต่อกันที่อันดับที่สอง เขาเรียกว่าครองแชมป์นะคะท่านดรสุรินทร์มั่นประสงค์ค่ะครั้งดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะท่านมาพูดคุยกับเราในเรื่องของความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของงานบุคคลของสพฐนะคะออกอากาศครั้งที่ ยี่สิบสาม ค่ะประจำวันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดผู้รับชมมากกว่า สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครั้งค่ะและแน่นอนค่ะอันดับที่หนึ่งนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวนี้ด้วยนะคะกับการปรับเงินเดือนใหม่ย้ายผู้บริหารสถานศึกษาการสอบแข่งขันครูในปี หกเจ็ด นะคะซึ่งออกอากาศในครั้งที่ สิบเก้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดผู้รับชมมากกว่า สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งนะคะจากการที่ได้รับชมมานะคะบอกได้เลยว่าในเรื่องของการบริหารงานบุคคลยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมอยู่ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครูและบุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงผู้บริหารโดยตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอยากจะเปิดให้ทุกท่านได้รับชมนะคะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนแต่ดูแล้วเวลาน่าจะไม่พอเพราะยาวเหลือเกินไม่ต้องกังวลนะคะท่านสามารถที่จะติดตามรับชมย้อนหลังได้เซิร์ชหาเอาได้เลยนะคะติดตามย้อนหลังทบทวนในเรื่องราวต่างๆที่ได้มีการนำเสนอไปในช่วงของชวนคิดชวนคุยและนี่ก็คือ Top Three ในช่วงนี้ชวนคิดชวนคุยนะคะ